คืนแรกรวมๆปรากฏก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสามคนก็ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ
เจ๊หยังเจ้าก็นั่นก็เป็นหยัง
คืนที่สองสี่คนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบโลกว่าๆนะครับ แต่ผมได้สองกิโลครับคนเดียวครับตกเอาแต่ตอครับเมื่อคืน
อืม
ปลากินข้าวแต่ตอนะครับเหลี่ยมไม่ดีนะครับ
ตัวหนึ่ง
โอ้คือใช่โอ้
โอ้ก็ได้หลายแต่บัดนี้ไหม
นะครับ
<laughs> โอ้ขอท่าตั้งแล้วเนาะ
มาหาปลาขาวก็กลับไปทำเหยื่อที่บ้านนะครับผม
ขอท่าขอท่าขอท่า โอ้ตัวงามครับ
สุรินทร์ขอนแก่นสามร้อยสี่สิบกิโลนะ
ตัวงามตัวงาม
คือภาษาเสียคือของ
ครับ
ตัวงามงามเลย
<laughs> มาไกลพอสมควรเพื่อปลาขาวนะครับ สามร้อยกว่ากิโล
โอ้ยมาจืนเถอะ
ยืนเด้อ
<laughs> เออตัวงามเถอะ
ปรากฏขอบมาก
โอ้มาได้หลายครับแท้ อ่าพี่ตัวงามเนาะปลาข้าวซอยเนาะ
สวัสดีครับพี่
เออ ขายมื้อนี้ได้จักบาทแล้วครับมื้อนี้
โอ้ย บ้านนี่ได้บ่มีป่าไหมจ้ะ
ปลาโอ้ถือดีปะนี่ละปลาไปไทยเนาะ สุดยอดเลย
ไปเอาให้ไปไหม
นอนอยู่นี่เลยป่ะครับนี่
บ่จ้าไปง่ายก็ไปบ้านแล้ว
เจ้ <laughs> โคตรแท้ อืมขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้บ่พอ บ่ได้หลายบ่พอใจ <laughs> บ่ขึ้น
แล้ว
ฝั่งนั้นก็มีอยู่สาม ฝั่งนั้นมีอยู่สามครับ เอาของกันแล้วพุ่น
กลับบ้านไม่ได้ครับไม่ได้ปลาเนี่ยด่าครับว่า
อ๋อ ได้อยู่สี่ห้าตัวแต่ว่าบ่เอาขึ้นครับบ่พอใจ
ไป รอดไป
ขาดเรื่อย ขาดเรื่อยฝูงเรื่อย บ่เอาขึ้นครับ เอ้าปลาตัวนั้นลอยขี้ตมอยู่ <laughs> ลอยขี้ตมอยู่ปลาตัวนั้น เอาขึ้นบัด ขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ได้เครื่องโลอยู่ดอกติ ครับแต่ว่าปลามีตัวใหญ่ครับ ปลามีตัวใหญ่เลยครับปลา จืนนะครับย่างดูแลจนจืน น่าสิได้บ่ครับเอ้า โอ้ขนาดรอบแรกพี่น้อง บ่พอใจครับเอาลงอีก มีแต่บักใหญ่ๆครับ ปลาขาวใสสุดยอดเลย รอบสอง บ่เอาขึ้น บ่พอใจลงไหม เอารอบสามครับเป็นได รอบสามเป็นไดเอ้ามีหลายอยู่ครับหลายตัวอยู่ พอใจบ่ครับพอใจเอาลงอีกรอบสาม <laughs> พอใจเอาลงอีก อันนี้รอบแรกถือบ่ครับอ๋อมีแต้มหนึ่ง รอบแรกแต้มหนึ่งเอาลงไหม มีรอบสี่ครับ นี่รอบสี่โอ้หนาตาเก่าอยู่ครับ เอาขึ้นบ่ รอบสี่เอาขึ้นบ่ พอใจบ่ครับรอบสี่ บ่พอใจเอาลงมาอีกโอ้รอบสี่ โอ้อันนี้รอบสองปลาเต้นออกสองตัวครับ เอาได้ตื่มกัน เป็นสองแต้ม ลงอีก เอารอบห้าครับ เอาของกันแล้วไปที่นี่ รอบห้าครับโอ้รอบห้าเป็นไง โอ้หลายก็เก่าอยู่ครับ หลายก็เก่าอยู่ครับรอบห้าครับบ่พอใจบ่ พอใจบ่ครับรอบห้าโอ้ยสะอ่อนซ่อนตัวปลาพี่น้อง อันนั้นรอบสาม ได้สามตัว แล้ว เอาดึงขึ้นมาแท้แบบนี้ครับเพราะว่าดึงบ่บ่ไหวครับ ต้องให้ สามีดึงครับโอ้ได้หลายเต็มอยู่พี่น้อง พี่ครับ อาญะเลยโอ้แต่สะอ่อนตัวปลาครับ นี่แต่ปลาใหญ่ๆพี่น้องปลาข้าวสวย โอ้บ่พอโลก็ยังหน่อยครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับปลาตัวใหญ่อีหลี เบิ่งตัวปลาเอ้ยแต่สะอ่อนแท้ อาดปลาหัวแข็งครับปลาข้าวสวยนี่ตัวใหญ่ สะอ่อนแท้วะ ตัวงามครับตัวงามเลย ใส่น้ำแข็งแล้ว อืออือ อันนี้รอบใดบ่บ่ค่อยถือครับ ครับไอ้ไอ้สีแดงบ่ค่อยถือ รอบสามรอบสี่แล้วครับ เบิ่งไอ้สีสีส้มครับลงไปรอบแรกขึ้นมาจะเป็นได อีกตัว นี่ไอ้สีสีแดงบ่ค่อยได้ครับบ่ค่อยได้ เอาขึ้นแล้วประมาณห้าตัว ไอ้สีแดง ไอ้สีส้มสองตัว รอบสองครับรอบสองได้ปะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตื้มกันอยู่ ประมาณห้าหกตัวครับ ลงมาอีก รอบสาม โอ้อาญาแล้วพี่น้อง พอใจบ่ครับบ่พอใจเอาลงมาอีกแล้ว อืมอันนี้รอบแรก โอ้รอบแรกมีแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง อืม รอบสี่ นี่ครับรอบสี่ รอบสี่เป็นไงเอ้าเต้นเต้นโอ้อาญาคือเอาครับโอ้พอใจป่ะครับหลายเก่าเลยนี่ บ่พอใจอีก <laughs> โอ้ หลายอีกครับบ่พอใจครับขนาดว่าได้หลายแล้วนะ เอามาอีก หืม เอาเป็นรอบห้า ขึ้นซะ <laughs> ได้หลายแล้วขึ้นซะ โอ้อาญาครับแต่ละรอบครับ ประมาณยกยกประมาณห้าเทีย โอ้ยป่าอ่อนซ่อนตัวป่าครับยกประมาณห้าเทียครับจังได้เอาขึ้นทีนึง อ่อนซ่อนตัวป่าเด้ ปวดเดียวตัวป่ามีตัวงามครับ มีแต่ตัวงามๆปาดไปไทยไหมตัวงามเถอะ เอ้ยปิ้งก็สิแซ่บเนาะ <laughs> ตัวไปไทยไหมปิ้งก็สิแซ่บ ปาด
เป็นตัวนี้หัวขาด
อ๋อพี่น้องทางนี้มีสาม สามสามครับสาม อ๋อขึ้นมาแล้วครับ บ่อหลายว่าทางนี้ ทางนี้บ่ค่อยถึงหลายคือทางนั้นครับ ของของเบ็ดของเบ็ดดิ เออ ไปแป้งกับตัวใหญ่ครับปลาข้าวใส่ ประชันกันทางพุ่นมีสองครับ เอาละทางไทยมาเมื่อกี้ครับมีสองทางนี้มีสาม ไปแป้งตัวใหญ่ตัวงาม ได้ขายจักโลแล้วครับตา อ๋อ <laughs> มาตลอดป่ะมาตลอดป่ะครับ วางมันถือหลายมากบ่วางมันถือหลายๆบ่ได้มาโอ้แต่ได้เด้อ เอาเก่งเดี๋ยววันนี้น้อยนี่ไหม เฮ้ยใส่บ่ โอ้ผลทางนั้น โอ้ทางนั้นโดดดีครับทางนั้นป้าไปเบิ่งทางนั้นหมดแล้วพี่น้องพุ่น ทางนั้นโดดดีกว่าครับ ทางนั้นถือดีกว่า อ่าเราลงอีกแล้ว นี่พี่น้องมาแล้วพี่น้อง โอ้มีตัวงามครับ
แกมาเบิ้งนะผมชมเนี่ย
นี่มาซื้อ เพิ่นขายโลจักบาทครับเนี่ย
สามโลร้อยจ้า
สามโลร้อยเอ้ามีตัวงามครับป่าครับสามโลร้อยครับ
โอเคครับ
สามโลร้อยมีตัวงาม
แม่สร้างอีกถุงหนึ่ง
โอ้
เอาสองถุงดิจ้า
ขายก็มองเลยครับ
สาม อันนี้เด็กสองละเด็กนี่
จ้า
โอ
หนึ่งสองเอามาอีก้
เบิ่งไปไทยพี่น้อง
เดี๋ยวเพื่อนเห็นเพื่อนขายน้ำถุงนึง
เอ้ย
ไหนล่ะ
นั่นเด้จ้าก็งามคือกันเลยจ้าเนี่ย
บอกเออเอามาถุงหนึ่ง
อ่อนซ่อนตัวไปไทยมึงมึง ตัวไปไทย
งามอยู่หมดแมนแมน
ทางนี้ถือดีกว่าครับ ทางนี้ถือ
ไป
อันนี้คือ
ดีกว่า
ซ่อมดังอยู่จ้า
ดีกว่า
<laughs>
ก็ถึงกันนะจ้า
โอ้มันไปซ่อมดางอยู่
รู้สึกความอันนั้นบ่บ่ถือดอก